ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้กำหนดวันฟังคำวินิจฉัยแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลครับใครก็ตามติดตามข่าวนี้กันมานานนะฮะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้มีการประชุมกันแล้วก็นัดแถลงด้วยวาจาประชุมปรึกษาหารือลงมติกันในวันพุธที่ 7 สิงหาคมนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งพุธที่ 7 สิงหาคมนี้เวลา 9:30 น.นัดฟังคำวินิจฉัยในวันนั้นก็คือ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องพิจารณาคดีชั้นที่ 3 ศาลรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนั้นเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้ดังนั้นไม่มีการไต่สวนพยานจะไม่มีการเปิดศาลไต่สวนพยานตามที่เป็นความต้องการของทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะก็เลยสั่งยุติการไต่สวนหากคู่กรณีประสงค์จะแถลงปิดคดีให้ยื่นเป็นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ ยื่นเป็นหนังสือนะฮะไม่มีการแถลงปิดด้วยวาจาส่วนคำร้องที่คู่กรณียื่นให้รับรวมไว้ในสำนวนคดีเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อไปสำหรับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะฮะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาบอกก็แน่นอนต้องบอกว่าเสียดายที่ไม่เปิดให้ไต่สวนถึงแม้ว่าจะไม่มีการไต่สวนก็ตามแต่ทางพรรคนั้นได้มีการเพิ่มพยานเพิ่มเติมเข้าไปคือความเห็นของศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมหาชนซึ่งอันนั้นก็เป็นที่ฮือฮาสัปดาห์ที่แล้วน่าจะจำได้นะฮะความเห็นของอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้ว่าไม่ควรจะยุบพรรคประมาณนั้นรวมถึงคำร้องที่โต้แย้งพยานหลักฐานของกกต.และพยานหลักฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญได้นำเข้าสู่คดีนะฮะ พรรคก้าวไกลออกมาบอกว่ายังมั่นใจในกระบวนการยื่นคำร้องว่า คำร้องของกกต.นั้นไม่ชอบโดยกฎหมายดังนั้นการกระทำของพรรคก้าวไกลไม่เข้าข่ายว่าล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะตอนนี้ ทางพรรคก้าวไกลเตรียมอะไรหรือยังหรืออีก2 สัปดาห์ประมาณนั้นก็บอกว่ายังไม่ได้เตรียมอะไรไม่มีพรรคสำรองด้วยคงจะต้องหารือกันอีกทีหนึ่งว่าวันที่ 7 สิงหาคมนี้เนี่ยมันไปชนกับวันประชุมสภาพอดีตอนนี้ก็จะยังคงเดินหน้าทำงานกันต่อไปนะฮะคุณชัยธวัฒน์ก็กล่าวทิ้งท้ายแล้วก็หัวเราะบอกว่าเจอกัน 8 สิงหาคมเจอกัน 8 สิงหาคมเราจะตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีนะฮะลองฟังเสียงหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ
ว่า น่าเสียดายที่ไม่มีการเปิดไต่สวนนะครับเพราะว่าในมุมมองของเราในฐานะผู้ถูกร้องเนี่ย เรายังเห็นว่าเรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยยังมีประเด็นปัญหา ที่ควรจะมีการไต่สวนให้ถึงที่สุดก่อนเราก็ยังมีความมั่นใจ ในข้อต่อสู้ทางกฎหมายที่เราได้ต่อสู้ไปไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ว่าทำไมการกระทำของพรรคก้าวไกลที่ถูกกล่าวหานั้น ไม่ใช่การกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองหรืออาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองนะครับรวมถึงว่าทำไมจึงไม่มีเหตุในการยุบพรรคก้าวไกลยังไม่ได้เตรียมอะไร นะครับเดี๋ยว คงต้องหารือกันในพรรคนะครับว่า ในวันที่7จะยังไงเลยไม่ใช่เตรียมจะยอมรับ ผมยังเตรียมมาทำงานอยู่วันที่8สิงหาคม
ยังเตรียมมาทำงานอยู่วันที่ 8 สิงหาคม แสดงว่าวันที่ 7 เนี่ยไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรหรือวันที่ 8 เจอกันที่สภาอย่างแน่นอนประมาณนั้นนะฮะ ด้านคุณรังสิมันต์โรมยอมรับว่าเมื่อไม่มีการเปิดไต่สวนการต่อสู้ก็ยาก เชื่อว่ามีความพยายามเร่งรัดที่สุ่มเสี่ยงที่จะไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยโอ้ทำให้พรรคก้าวไกลนั้นไม่มีสิทธิ์ในการต่อสู้อย่างเต็มที่ ที่ว่าก็คืออย่างที่คุณชัยธวัฒน์บอกนะฮะยังมีข้อเท็จจริงบางประการที่ก้าวไกลนั้นยังอยากพยายามที่จะบอกว่า ตัวเองนั้นไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองอย่างไรเป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่ข้อกฎหมายนะฮะแต่ก็มั่นใจว่าพรรคก้าวไกลนั้นไม่ได้เซาะกร่อนบ่อนทำลายแล้วก็คงไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรแต่ก็หวังว่าจะสร้างความยุติธรรมให้กับพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันลองฟังสสรังสิมันต์โรมครับ
ต้องบอกตรงๆนะครับว่าการต่อสู้คดีของเราที่เราต้องการที่จะนำพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเข้าไป สู่กระบวนการในการพิจารณาของศาลเนี่ยมันก็คงทำไม่ได้นะครับมันก็ทำให้ ก็ต้องยอมรับว่าการต่อสู้คดีของเราก็คงจะยากขึ้นเราไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ต้องการล้มล้างการปกครองเราไม่ใช่พรรคการเมืองที่ต้องการ เซาะกร่อนบ่อนทำลายอย่างที่มีการกล่าวหาเราเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการเห็นประเทศของเราเป็นประชาธิปไตยนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยจุดมุ่งหมายเหล่านี้นะครับเรายืนยันว่าเราไม่ได้ต้องการทำลายล้างการปกครองแน่นอน
เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าวันนั้นเนี่ยผลออกมาจะอย่างไรแน่นอนว่าวันนั้นไม่พลาดอย่าลืมติดตามเอาให้ชัดแล้วกันเพราะว่าคำวินิจฉัยออกมาปั๊บเดี๋ยวผมจะเอามาพยายามที่จะอธิบายขยายความให้ฟังแล้วก็ตีความกันไปถ้ามีเวลาเป็นบรรทัดเป็นบรรทัดไปเลยอ่ะเพราะว่าจะต้องตีความกันหนักหน่วงพอสมควรผมเชื่อว่าคำวินิจฉัยอย่างละเอียดจะออกมาแล้วน่าอ่านฮะเป็นคดีตัวอย่างอีกหนึ่งคดีจับตากัน7 สิงหาคมนี้ว่าศาลจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรหากศาลมีมติออกมาคือคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยนะฮะ ว่าจะต้องยุบพรรคก้าวไกลก็จะส่งผลแน่นอนสส อื่นยังอยู่ ที่ไปพร้อมกับพรรคนั้นจะมีเพียงแค่กรรมการบริหารพรรคเท่านั้น ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคที่มีรายชื่ออยู่แล้วศาลท่านกำหนดรายชื่อมาเพราะว่าต้องเป็นกรรมการบริหารพรรคณวันที่มีการกระทำอันเป็นเหตุให้เกิดการยุบพรรคก็ต้องรอดูว่าจะไปถึงตรงนั้นหรือไม่อย่างไรนะฮะ11 คน ที่ปรากฏอยู่หน้าจอณตรงนี้คือถ้าสมมุติว่านะฮะถ้าสมมุติว่าเกิดการยุบพรรคขึ้นมาเนี่ย11 คนนี้ก็ต้องไปด้วยนะครับต้องไปด้วยนะฮะนี่คือกรรมการบริหารพรรคณวันนั้นที่มีการกระทำตามคำร้องจากกกต.ที่ส่งขึ้นมาให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยนะฮะมีคุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคนะตอนนั้นคุณชัยธวัฒน์ก็เป็นหัวหน้าพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยเป็นเวลา10 ปีด้วยกันนะฮะถ้าสมมุติว่าพรรคถูกยุบเนี่ยก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยนะครับ หัวหน้าพรรคนั้นกินความถึง2ช่วงก็คือช่วงคุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคปี 63 ถึงปี 66 แล้วก็ชุดของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรคก็คือปี 66 เนี่ยนะฮะก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยเป็นเวลา 10 ปีเอาละครับนี่คือเรื่องของการยุบพรรคครับคุณผู้ชมครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ